ทุกบาทเจ็ดเลย
เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมาสำรวจราคางัวอยู่อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
งัวงามเนาะ ตัวนี้ 70,000
ราคาสิเป็นจังไดไป
ต่อกันได้เพิ่นบ่ได้
สอบถาม กันเลยครับ
ขายมันมีอยู่
คุณพ่อสวัสดีครับ ราคาตัวนี้ตั้งไว้เท่าไหร่พ่อ
ตั้งไว้70,000ครับ
70,000เนาะครับ แม่สาวอยู่บ่พ่อ
พอพาลูกตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อได้ลูกตัวหนึ่งเนาะแล้ว ในท้องสมไว้แล้วบ่ครับ
เขาว่าสมแล้วเจ้าของเขาว่าคุ้มโตซื้อมา
โค้มโต
เขาว่าโต
สมโตมาเนาะพ่อเนาะ
คุ้มโตมาซ้ำ
แม่นั่นเหรอพ่อ
แม่น80,000
ราคา80,000เนาะแม่นะ
ราคา 80,000
80,000
ตั้งไว้
80,000 บาท 80,000 70,000ตัวนี้แล้วพ่อ
ตัวนี้65,000
ตัวนี้65,000ครับ ย้อนแสงให้จักหน่อยหนึงครับ ตัวนี้65,000ครับพี่น้อง
โอ้ผมก็บ่ซื้อเนาะว่าผู้ว่าก็เปิดราคาไว้แล้ว ตั้งเบิ่งมา
ครับตัวนี้ครับราคา65,000ครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ150บวกได้ครับ ราคานี่65,000ครับ ราคานั้น70,000ครับ ตัวถัดไป80,000ครับ แม่นี่ความสูงก็อยู่ประมาณ150บวกได้ครับแม่นั่นก็อยู่ประมาณ155บวกได้ครับ แดงดีแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องใกล้ๆครับ
เขาไปที่บ่ตอบ
แดงดีแห้งครับตัวนี้
มันสิใส่หกให้อยู่นี่
ราคา70,000ครับ
หาหยังเอา เขาก็ให้โบก
ส่วนแม่สาวตัวนี้ราคา65,000 บาทครับ
บ่เส้นใหญ่มันมีผู้เอาไว้
65,000 70,000 80,000ครับ
งามเนาะ
งามแห้งครับคุณ งัวจากทางอำเภอใดพ่อ
ตะการครับ
งัวจากตะการพืชผลครับ คุณพ่อสะดวกฝากเบอร์ทิ้งไว้บ่ครับ
นี่ครับ
เบอร์หยังพ่อ
093
093
645
645
36 3 6 3เดี๋ยวนะ364
364คุณพ่อหยังครับ
มันไม่นั่งอยู่เพิดระบบเนี่ย
<laughs>
36 3642
36
642
3642
พ่อออม
พ่อออมเนาะครับครับเจ้าของงัวเพิ่นครับ มา3ตัวเนาะพ่อเนาะตัวนี้ราคา 80,000
ราคา 80,000 ตัว 70,000
ตัวนี้ราคา70,000แม่สาวนี่ราคา65,000
ขายเพิ่นละตัวนี้ขาย60,000
ราคาปิด60,000บ่พ่อ
ขายเพิ่นแล้ว
อ๋อครับ ขายเรียบร้อยแล้ว
มันเมา
ปิดเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ราคา60,000บาทครับ เดี๋ยวเบิ่งมุมนี้ครับพี่น้อง งามแฮงครับตัวนี้สีแดงดีแฮงครับเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ ตัวราคา80,000นะครับ ราคา80,000เนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ สีแดงดีแฮงเนาะเพิ่นเป็นลูกของตัวใดเนาะพ่อเขาฮู้บ่
ลูกบักไอ้ไรวะลูกบักไอ้ ซีวายละตัวนี้
ลูก CY เนาะพ่อเนาะ
ซีวาย
คันใส่ CY มาลูกก็สิออกโทนแดงๆสีเลยเนาะพ่อ
ซีวาย
ใกล้เคียงกันเลยเนาะพ่อ CY ไปเลยแม่นบ่
เที่ย
เพราะว่าโทนสีของเพิ่นอีก ออกสีแบบ แดงดีเลยเนาะพ่อเนาะ
สีอะไร
เพื่อพี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วสนใจว่าใส่ตัวใดจังซี่ออกมาจังซี่นะพ่อ
ครับ
ใส่ CY พี่น้อง แดงแบบนี้เลยครับ กับราคาตัวนี้80,000ครับ70,000ราคาตัวนี้ปิดอยู่ที่60,000ครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง แดงดีแฮงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวต่อไปครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
บักเทิกนี่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องอยู่49,000ตัวนี้ห้องอยู่ตัว45,000
49,000 45,000 49,000เป็นจักปีแล้วครับตัวนี้
ปีหนึ่งนี่ละ
อายุว่างปี
ตัวนี้พอถึงปีดอก
อายุบ่ถึงปีแล้วครับเนาะ ตัวนี้บ่ถึงปีเนาะครับ
ตัวนี้พอถึงปี ประมาณ8 เดือนตัวนี้
8 เดือน
ตัวนี้ปีหนึ่งระยะสูง
เดี๋ยวเบิ่งมุมกว้างๆครับ กับราคา
49,000
49,000ครับตัวนี้ครับ
ต่อรองได้ต่อรองได้
49,000 บาทครับตัวนี้ครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ150บวกได้ครับ
50บวกได้
หนังหนาแข้งขาใหญ่เนาะพ่อเนาะ49,000ส่วนตัวนั้นนะครับ
45,000
45,000ครับ 45,000ครับ
ซีไว้เด้อลูกซีไว้
45,000 40,000 45,000 49,000แดงดีแห้งครับพี่น้อง
ไอ้บ้านนี่เห็นไหมนี่
ตัวไหนอีกพ่อของพ่อ
เอาสองตัวทั้งที่ อ้อมไปเลยอ้อมไปผุดเลย เออ
สองตัวนี้บ่ครับ
32 มาตัวไหนพอ
เออ
ตัวละ32นะพอ
ไล่สดพร้อมกัน
ได้สด
ห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
32,000
32,000เนาะครับเนาะ
แมน
งัวได้จักปีพ่อ
ว่าจะเดือน
6 เดือน
6 เดือน
งัว6 เดือนเนาะครับ 32,000เนาะครับ หันหน้ามาแน่บักลา
หามาหาลูกไส้เนี่ย ลุงแม่พ่อค้าออกโทษทัศน์เจ้า ไม่จะออกเด้พ่อใหญ่
32,000ครับ
ลูกแม่จะได้ขอไปเบิ่งรูปย้อนนั้นอันนั้นยัง
ช่องเกษตรกรวันหยุดครับแม่
สอนวันหยุด
เกษตรกรวันหยุด Farmer Holiday Channel ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยแม่
อ้าว กดไลค์กดแชร์ให้ผมหรอก
ครับ
ได้หูปัญญังนั่น
ง่ายไหมครับตัวนี้
ไปรูปได้
ได้ทำได้ รูปได้เบิด
จับได้เลยครับแต่เลี้ยงง่ายกินง่ายเก่งเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเก่ง มาแต่มีให้กิน
<laughs> ใส่
ตายลูก
ยาหวานอิสราเอลไปนี่คือสิมักคักเนาะ
โอ้ยโหดไป
ยำแล้วน้ำลายแตกจวดๆเลยอ่ะ
จับได้รูปได้นะ ให้โลดเด้อราคาหยังให้โลด
กับราคา
32,000
32,000ครับแล้วตัวนั้นแล้วพ่อ
ตัวนี้ราคาเท่ากัน
ราคาเดียวกันเนาะครับ
ปูมันเลย
32,000ครับ เจากนี้ก็32,000ครับนี่ก็32,000ครับเดี๋ยวเบอร์มู่กว้างๆครับ32,000 32,000ครับ งามแม่งครับงามแม่ง
ต่อเอา
32,000
ดำ
ตัวนี้แห้งแดงดีแห้งครับพี่น้อง
เครื่องดำ
หูโลด
สีแดงดีบ่ดำบ่เอามา
แดงดีพัฒนาครับ
หูมันน่ะ
ราคากระแจงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ว่าไงเกียรติ
พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจช่องเกษตรกรวันหยุดนำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปกับบักเถิกสุดหล่อตัวนี้แล้วกันครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
เกียรติ32,000ลูกขายเลย
ไป
32,000
คิดอย่างดีตัวนี้